ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
NAKA Channel
นะคะก็เป็นแมตช์ที่สองแล้วเรียบร้อยนะคะ ครั้งนี้เหมยมาเป็นตัวแทนของ พระแพงค่ะ
น้องคนนี้มาแทนใครนะ
น้องอิสตะดีนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแปด แปด
แปด
เจ็ดแปด หกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหก
นั่น
ยักษ์
พี่ลีน่า
หอยหลอก
เยี่ยกัน ยากกัน
จะได้จะหยัง
ยากกัน ยิงธนู
โอ้
ยิงธนู
ช้าช้าฟันดาบ
ฟันดำ ไปแปลงดิ เชียงราย เสียงดัง เชียงเชียงราย สีสัญญา เชียงราย เสียงดังโอ้ยแกเสียงดัง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เลื่อนเลยเลื่อนเลย แม่ห้องสอน
แม่ห้องสอน
เป็นอัดเสียง อัด
กันเชียง
อัด อัด
ฮัด
อัด
ฮัดชิวเหรอ
อัด
หัดอัดเสียง
ใช่ เลิศค่ะ พูดยังไง
หงบาน
หงหงบาน
หงบานหงบาน
หงบาน
หง มาด
หงบาน
หูบอด
หงบาน
เอางี้ข้ามดีกว่าไม่รู้
สะ
จา
สะ สะสะ สะ
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน เดี๋ยวมีกี่พยางค์เนี่ยเยอะจัง
เข้าไปไหมเข้าไปไหม
เอาข้ามข้ามก่อน
นา นา
ช้าง
นา
ตา
นา
ยา
พี่พูดสามคำเลยพี่พูดสาม
นารูโตะ นารูโตะ
จะอยู่โต๊ะ
นา นา
ตา
นา
กา
นา
ตาเหรอ
นา
นาตา ตาถูกโต๊ะ
นา
ตาโกรธอะไรอ่ะ
เรือ เรือ
เสือ
เรือ
อ๋อ
เรือ เรือ
เกลือ
เรือ
เกลือ
เรือ เรือ เรือใบ
เรือ
เรือ
ข้างหลังเหมือนนกเลยอ่ะ
เรือใบ
เกลือไป
อีกนิดเดียวเรือ
เรือใบ
ใช่
โอ้ยอยากเกิน
ไข่ไข่
ไก่
ไข่
ไข่
ไข่ลวก
ไข่ลวก
ใช่ รองพื้น
รองพื้น
อุ้ยถูกไหมรองพื้นใช่
เฮ้ยให้ทำเลยเนาะ
พีพี
ผี
พี
ผีหลอก
ผีหมดเวลาแล้ว
อะไรวะ
โอ้ย
อันนี้เปลี่ยนรายการนะคะ ดูออก ไม่ได้เป็นนะ
เก่งเกินห้าคะแนน ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อุตรดิตถ์
อิตรดุษ
อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
เครื่องเสียง เครื่อง เครื่องเสียง
กันเชียง
เออมาคำเดิมเครื่อง เครื่อง เครื่อง
เครื่องเสียง
เครื่อง เครื่อง
กันเลียง
เครื่องคอควายคอควาย เครื่อง เครื่อง เครื่องเสียง ซาวบาท
ซาวบาท
ซาว
เจ้า
ซาว
เจ้าเศร้าไหม
ไม่เศร้าไม่เศร้า ซาวบาท
บาท
เศร้ามาก เศร้าไป
คำเหนือคำเหนือซาวบาท
ไม่รู้จัก
รู้รู้ซาวบาท
ซาว
ซาวบาท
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 เศร้าไหม
ซาวบาท
เศร้าไหม
เลือกเศร้าก่อน
เบงกอ
โอ้โหยาก
เบงกอ
เบงกอ
เบง
กี่คอ
เบงเบง
เบง
เบง
ยากข้างก่อน
คำคำ
จีน่าจีน่า
โอ้เซรามูน
เซเลอร์มูน
เซเลอร์มูน
ฮอกกี้
คอนกรีต
ฮอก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 
ห้องนอน
ฮอก
ห้อง
ฮอกกี้
คอน
ฮอกกี้
กีด
กี้
จีด
กี้
จีด
จีมากจีมาก
กี้กี้ฮอกกี้ ฮอกกี้
ฮอน ห้อง
ฮอก
ห้อง
แหนมเนือง
แหนมเนือง
แหนม แหนม
แก้ม
แหนม แหนม
น้องแต้มกับใครแหนม
แหนม
แก๊บ
แหนม
แหนมแหนมเนือง
แหนม
อาหารอาหาร
หมดเวลา
แหนมเนือง
จริงอันนี้ยาก
สีซาวบาท
ห้าสองคะแนน
ล็อกเกอร์
มันดังโคตรดัง
พร้อมนะห้าสี่สามสอง go
เลยเลยไปเลย เชียงใหม่
เชียงใหม่
ตู้เย็น
ลูกชิ้น
ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้ ตู้ ตู้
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 ตู้เย็น
เย็นเหรอเย็นเย็นเย็นนี่แหละกันหมูเขา
หมู
ตัวเอ็นตัวเอ็น
เขาเขา
หมูเขา
สู้เขา
หมูเขา
สู้
สกอตติช สกอตติช สกอตติช
ลูกชิ้น ชิ้นอีกแล้ว
สกอต สกอตสกอตติช
สาย
สกอตสกอต
ชินจัง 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 ชินจัง
เขาใส่ชุด
โจเกน ชินจัง
ชินจัง
มวยไทย
ผู้ใหญ่
มวยไทย
มวยไทยเอา
ปวดอะไร
มวย
มันเป็นมอม้า
มวย
ผู้กัน
ไม่ใช่
มวย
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 มวยไทย
ปวดอะไร
มวย
ป่วย
มวย
ปวน
มวย เมี่ยงปลาทู ข้ามดีกว่า แผ่นมาร์ก
ไม่ไม้
แผ่น แผ่น
ผัด
แผ่น
ผัด
แผ่น
พัน
แผ่น
พัน
ทรงกลม
สู้รบ
ทรงกลม
สม
ทรง
ส่ง
ทรง
ส่ง
กลม
ลบ
กลม
ลบ
กลม
ลบ
มุม
ปง
ทรงกลม
หมดเวลา
แกมันได้แล้วแต่
มีแต่อะไรยากๆพี่
ทรงกลม
เมี่ยงปลาทู สกอตติช
Emma สองคะแนน
โอ้ยาก
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ตากตาก
ฮะ
ไมโครเวฟไมโครเวฟ
เบิ้ลทักตั๋ว เบิ้ล พัด มัน
ผัดไทย
เบิ้ลทักตั๋วเบิ้ลทักตั๋ว
ตัว
ภาษาเหนือปะ
ข้างหลัง
เบิ้ลทักตั๋ว
พี่ปอนิ่งๆหน่อยเนาะ
ตั๋ว
เบิ้ลทักตั๋ว
ตัว
เบิ้ลทักตั๋ว
มีคำว่าตั๋ว
สัวเลยสัวมาก
เบิ้ล
สัวเลยสัวสัว
พัดตั๋ว
เอ
แรกดอ แรกดอ แรกดอ
ทันเธอ
แรก
ชัน
แรก
ชัน
แรก
ยังไงวะชัน
เอเรน เอเรน เอ เอเรน เอ เรน
แอเย็น
เรน
เอเรน
เรน
แอเงียน
เอ
แฟนแฟนพี่ฟอ
เอ
อันนี้แมวปะไม่ใช่เหรอ
เอ
เฮ
เอ
เอ
เรน
เอ
เอเกอร์เจ็ตสกี
เซนสยา
เจ็ตสกี
ไปหมดที่แล้วได้ไงวะ
เจ็ตสกี
ซันเซ
เจ็ต
อีอ่ะ
เจ็ต
ซัน
เจ็ต
จัน
สกี
จันใช่ไหม
ซุปเห็ด
ซุ่ม
ซุป
จุ่ม
ซุป
จุ่ม
ซุป
ยังเลยพูดของยัง
ซุปเห็ด
จุ่ม
ซุปเห็ด ซุปเห็ด ซุป
ซุปจุ่มเพน
ซุปเห็ด
ไม่ใช่
ซุปเห็ด
อ่านปากตอนไม่ออก
ตลกอะ
มาสคาร่า
ปัตตยา
มาสคาร่า
ปัตยา
มาสคาร่า
มัด
มาส
พัด
มาส
ปัด
พี่พี่สาช่วยไปอยู่ข้างหลัง
อะไร
พี่โกงมากนะคะทีมนี้โกงเขาบอกห้ามใช้มือ
เด็กทำไปได้สองคะแนน
เป็นทั้งตัว
โอเคค่ะหลังจากเมื่อกี้ที่พวกเราเล่นกันเสร็จไปใช่ไหมพวกเราลงมติกันแบบเอกฉันท์มากพวกเราคิดเห็นว่าเป็นพี่เหมยใช่แล้วคือหลังจากที่เราดูสังเกตอะคือเหมยตอบได้เยอะมาก
เฮ้ยก็ตอบได้เยอะนะ
ไม่คือพี่ฟอร์อะคือหนูเสียพี่ฟอร์มานานคือหนูรู้เวลาหน้าเวลามันจริงจังกับอะไรสักอย่างมันจะหน้าประมาณเนี้ยแล้วมันทำจมูกบาน แล้วก็มันกำลังเครียดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าพี่ฟอร์มัน spy จริงเนี่ยมันจะต้องแบบมากกว่านี้
แล้วแล้วจีน่าพี่เจน
เออแต่รู้สึกว่าจีน่าก็มีแวว
หนูว่าสับสนระหว่างพี่พี่เหมยกับจีน่า
ใจเสียงเพลงนะ
คือตอนแรกอะก็คิดว่าจินก็ก็สงสัยจินน่าด้วยใช่ไหมแต่ว่าคือคือคิดแค่คิดว่าถ้าเป็น spy น่าต้องพยายามกว่าเนี้ยแต่ตอบได้น้อยเกินอะ
คิดว่าเหมือน
ก็เลยคิดว่าเป็นเหมย
ค่ะก็แคนดิเดตของพวกเราคือ พี่เหมยกับจีน่าค่ะ
เราต้องพูดชื่อทีมด้วย ต้องพูดอีกแล้วเหรอเหนื่อยอ่ะโอเค
เราคิดว่าใครจะเป็น spy ในกลุ่มนั้น
เมื่อกี้เราคุยกันมีสองผู้เข้าชิง คนแรกก็คือ
พี่เจิ้น
พี่เจิ้น
เจิ้น
แล้วก็อีกคนก็คือพิมใช่ที่แบบเลือกพี่เจิ้นเพราะรู้สึกว่า
น้อง
มันดูมัน
มันดูมั่น
ดูตอบได้เยอะ
ดู
มั่นใจ
ใช่
แล้วก็ที่เลือกพี่ Pim เพราะว่าแบบว่าเหมือนมีตอนหนึ่งที่แบบหลุดแบบพูดว่าไปเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนที่เพื่อนถามว่าไปไปเลยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไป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 สิลูกไปไหนอะ
เออถูกแล้ว
แต่รู้สึกว่าถ้าแบบน้อง Pim เป็นจริงอะก็คือครูงอต้องให้สิบคะแนน
การแสดง
เพราะว่าตอนแรกค่อนข้างที่จะหนีแบบว้าวเสียงดังอะไรฉันก็เลยแบบเออแต่คิดว่า Angel อะไม่น่าเป็นคือเป็นเพื่อนกันมาใช่ไหมแล้วนางก็จะมีความแบบคือถ้ามันไม่รู้ก็คือไม่รู้เลยจริงๆแบบว่าเออแบบมันมัน ไอ คิว มันอะเนาะ ก็เลยคิดว่าแบบบางอันที่มันตอบได้ก็คือดูดูดูคิดว่าดูง่ายอยู่แบบว่ามันก็เลยตอบได้อะไรแบบนี้แต่ว่าตอนที่มันตอบไม่ได้ก็คือแบบเออมันเป็นคำที่ยากก็เลยคิดว่าอันนั้นนะแบบน่าจะนี้จริงๆก็ดูเป็นการกระทำที่ Angel มันคงจะทำจริงๆเลย
เราคิดว่าเขาเลือกน้อง Pim ก็แบบก็ safe นะเพราะว่าน้อง Pim แบบว่า
ดูนิ่งๆอะนะๆน้อง
เออดูนิ่ง
Pim เปิดแรกด้วยปะ
คนที่สองใช่คนที่สองเพราะคนแรกเป็น Fahsai พี่ลีนา
อ๋ออ๋อ ฟ้าลันนีนะ
เออใช่ก็เลยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นน้อง Pim
เมื่อกี้เราแบบพวกเราไปพูดคุยกับเพื่อนมาแล้ว คือค่อนข้างมั่นใจมากอ่ะ
ฝั่งเราก็ค่อนข้างมั่นใจนิดนึงอ่ะ
มั่นใจแค่นิดเดียว นิดเดียวเราจะพูดทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนกันปะเราเกลียดกันอยู่
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน ก็คือเกมเมื่อกี้แบบค่อนข้างแบบดุเดือดนะถ้าฝั่งนู้น เอาจริงๆแสดงเก่งอยู่
แน่นอนอยู่แล้วฝั่งเราคือมันแยบยลทุกอย่างคิดมาตาม
ตามตามอะไร
สมอง เพราะว่าผมกินอะไรผมกินปลาปลาผมไปไหนแล้ววะ ผมมีปลาอ่าเป็นไงพี่ลีนะ เกมสนุกไหมสนุกมากเลยค่ะ
พี่ลีนะแบบตอนพูดออกกล้องนี่ไม่ชัดเลยแต่ตอนท้ายนี่โหไทย
พูดภาษาไทยชัดมาก
เหนือภาษาเหนืออะไรก็ได้
อ่ะแล้วแล้วคนที่เคยแบบเล่นมาแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไง
ไม่พัฒนา
ก็คือได้เท่าเดิมไหม
เดิมเดิม
หรือน้อยกว่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิม
ไม่งั้นขอพูดอีกนิดนึงคือตั้งแต่เราอยู่วงกันมาเนาะเพิ่งได้ยินเสียง Emma แบบพูดแบบ พูดแบบเต็มเสียงครั้งแรกอะ
ใช่ Emma จินน่าเนี่ย
ได้ ได้ได้ยินแบบ Emma แบบในโทนแบบว่าสูงมากอะ
จริง กรี๊ดอะมีกรี๊ด
กรี๊ดออกมา
มีกรี๊ดไปกระทืบขา
โซปราโนเลย ใช่ส่วนนี้ก็ ก็มันเป็นในทางที่ดีแต่ตอนใบ้ก็ยัง แต่ว่าเนี่ยสุดตัวแล้วใช่ไหม
สู้แล้วสู้แล้ว
โอเคสำหรับพวกเรานะคะพวกเรามองว่าแคนดิเดตของเราคนแรกคือ
อยู่ไหนอะพี่เหมย
พี่เหมย พี่เหมย และอีกคนนึงคือใครจริงๆ
คนที่สองคือจีน่า
เออ อย่าเพิ่งแสดงอาการ อย่าแสดงอาการอย่าอาการออกเนาะ คือข้างในอะร้องไห้ฮือ
อย่าอย่ามาทำน้องผมจีน่ากินปลาก่อน
กินปลาเก็บทรงแป๊บนี้
สดนะคะสับสน
แล้วฝั่งนั้นล่ะ คิดว่ายังไงหรอ
ส่วนฝั่งของเรา
เสียงเสียงเสียง
สองคนหน้าพูดเลยสองหน้าพูดเลย
ค่ะ
ใครเด็กคนแรกของเราคืออะไรคะเคล่า
นั่นก็คือพี่ Pim ค่ะแล้วคนที่สอง
ใครนะ
พี่เจ
พี่เจินพี่เจิน
พี่ เฮ้ยพี่ต้องบอกเก็บอาการหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าให้แกล้งเป็นบ้าบอไม่ใช่เป็นจริง
พี่ไม่ได้เป็นนะ
พี่ไม่ได้เป็น
ว้าวก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนี่
ถ้าเขาทายถูกอ่ะก็แพ้นะสิ
แต่ถ้าเราทายถูกเราก็ชนะ
เหมือนในไอ้เรื่องซินเดอเรลล่าไอ้ลูกสาวของคนไม่เป็นล่านะเสีย
ยังไงสิยังไงอะก็คือว่าตอนนี้นะคะคะแนน
คะแนนเขา
คะแนนเขาสิบสามคะแนนเรายี่สิบคะแนนถ้าเกิดว่าเขาทายจะได้ ถ้าเกิดเขาทาย spy ถูกก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสามคะแนนถ้าเราทาย spy spy ถูก
แล้วก็ชนะ
อันนี้ก็คิดว่าทายถูกไปแล้ว แต่ยังไงแต่ยัง
ยังเหมือนกันจ้ะ ก็รอดูถ้าสมมติเราชนะคือจะแบบชนะขาดลอยนะคะน้อง แกมันแค่ชนะมาแค่สามคะแนน
รอดูกัน
เออมันไม่เหมือนกันนะเนาะ
คนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่น
พี่ลิฮะไม่พี่ลิฮะ
พี่ลิฮะพี่ลิฮะพี่ลิฮะ
พี่ลีนาเขาสอนให้เรารักกันโอเค
เออ
รักกัน
โอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาสรุป spy ครับว่าแต่ละทีมเลือกใครเป็น spy
ฟ้าใสแล้วกันฟ้าใสมา
ไม่ใช่นี่พี่ลีนะ
เออพี่ลีนาพี่ลีนาพูดเลยงับ
ทีมลี่นาคิดว่า spy คือ
คนญี่ปุ่นญี่ปุ่นทางตอนเหนือนิดนึง
คนคนสุพรรณ
พี่นะเลือก
น้องเหมยค่ะ
อุ้ยอดละสิบคะแนนอ่ะ
แล้วเราเลือกใคร
ทีมเรานะคะขอเลือกเป็นน้อง Pim ค่ะ
ทำไมอย่าอย่าหน้าซีดอย่าหน้าซีด
เมื่อกี้พี่ลีนาพูดแล้ว
ไม่ส่งเสียงเหมือนเมื่อกี้เลย ทำไมอยู่ดีก็เงียบเลยอ่ะ คือเรากำลังคิดคำอยู่
บรรยากาศเมื่อกี้แบบ
เสียงแอร์เลย
เอ้า
รอดูผล
เดี๋ยวเราจะเฉลย spy พร้อมกันที่นับสามนะครับหนึ่งสองสามสามแล้วยกมือพร้อมกันนะครับ มาพร้อม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
โอเมก้าทรี เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
แรงเลย
ได้คะแนนผมก็ได้
ไม่ตอนเนี้ยตัดเป็นสีดำของหนูเอง
ไม่คือฝั่งเนี้ยไม่มีใครพูดนอกจากพี่แจ๊
เข้าใจปะคือเอาทีมอะหนูพูดเยอะคนเดียวไง
แล้วแล้วพอมันเป็นยังไงชนะแล้วแพ้แล้วเป็นยังไง
พูดไม่ออก ไม่แต่เมื่อกี้เราตั้งใจเล่นมาก
เรียนรู้ไง
เราตั้งใจเล่นมากไงก็ขอบคุณเพื่อนที่เล่นแบบ fair game เราจบแบบยุติธรรมก็คือยอม อันนี้คือน้องพันธุ์นะคะ
เป็นน้องพันเป็นน้องพัน
น้องพันธุ์ขอฝากเพลงของพวกเราด้วยนะคะซิงเกิลใหม่นะคะซึกราไม่ได้จะไปตาค่ะ แล้วก็มีเพลงรองสองเพลงค่ะ
ค่ะก็คือเพลงอาริกาโตะนะคะ แล้วก็เพลง Reset ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็สนุกสนานกันมากๆเลยเนาะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
จริง
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม Super Thanks ด้วยค่ะ
ๆ ใช่
ส่วนวันนี้ก็สนุกมากๆเลย พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืม
ตัวไปเป็นคนชนะก่อนนะคะ
เฮ้ย ก็ยังมีเทปหน้าๆให้ติดตามอีกนะคะ
ของหนูนี่เป็นสีเทาอยู่หรือเปล่า
พี่มีไอเดียนำเสนอตอนนี้สำหรับการปิดเทปไล่ชื่อทีมอีกรอบหนึงเอาได้
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูจะแบบเป็นกาบยานีเลยมา
ช่วยกันตบด้วยช่วยกันตบ
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด เจ็ดแปด แปด
ไปกันเรา
แปด เจ็ดแปด หกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สวัสดีค่ะพวกเรา ซี เจ เอ็ม โฟร์ตี้แอท ค่ะ เย้ แล้วก็เป็นคู่ที่ สาม นะคะของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท แล้วก็เราก็ได้แข่งกับรุ่น สาม ของพวกเราด้วยค่ะ
น้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท gen สามนะคะ
gen สามตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะพี่
ไม่ต้องเกรงนะคะ